นะครับขบวน355กรุงเทพสุพรรณบุรีนะครับ วิ่งเฉพาะเย็นวันอาทิตย์นะครับ วิ่งเฉพาะเย็นวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ คันนี้จะไปถึงสุพรรณบุรีประมาณ2 ทุ่มนะครับ ออกจากกรุงเทพประมาณ 4:30 4:40 นะครับโทษที เป็นขบวน355นะครับดีเซลรางนะครับ วิ่งถึงหนองประดุกนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับ ส่วนคืนวันอาทิตย์นั้นจะไปถึงสุพรรณบุรีนะครับ
โปรดทราบขบวนรถไฟที่เที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถไฟขบวนที่341เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพไปทางสถานีชุมทางแก่งคอย มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้สถานีที่3ค่ะ โปรดทราบขบวนรถไฟที่เที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถไฟมาขบวนที่341เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพไปทางสถานีชุมทางแก่งคอย มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้สถานีที่3ค่ะ
มาแล้ว เขาอยากเดินกันจังเลย341นะครับกรุงเทพแก่งคอยนะครับ กับสายสีแดง โอ้ไอหมาบ้านี่
โปรดทราบเดินข้ามไปมาระหว่างขบวนที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถไฟขบวนที่341กรุงเทพชุมทางแก่งคอยกำลังรอเข้าเทียบขบวนที่3ค่ะ โปรดทราบเดินข้ามไปมาระหว่างขบวนที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
โอ้ยหมาบังวิวนะครับ คนก็เดินข้ามไปข้ามมานะครับ ขบวนรถวิ่งผ่านนะครับ ขบวนอะไรหนอ กี่เส้นรางด่วนพิเศษหรือเปล่า ขบวนรถกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับน่าจะเป็นคีฮะนะฮะถ้าทำไมไฟมันสว่างจังเลย Moment just moment just moment ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอย่าเพิ่งกวน
มาไกลเหรอ
ไฟสว่างมาก โอเค